3 สัญญาณลับที่บ่งบอกว่าเอสโตรเจนกำลังลดลง ซึ่งคุณอาจไม่รู้ตัว
1. พุงลึกขึ้นเร็ว แม้กินเท่าเดิม สัญญาณแรกที่หลายคนมักมองข้าม คือการที่เริ่มมีพุงสะสมง่ายขึ้น โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง แม้ว่าคุณจะไม่ได้กินเยอะขึ้นเลยก็ตาม นี่เป็นเพราะฮอร์โมนเอสโตรเจน ที่เคยช่วยควบคุมไขมัน เริ่มลดน้อยลงนั่นเอง
2. เหนื่อยง่าย เบิร์นน้อยลง สัญญาณที่ 2 คือ ความรู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียที่เกิดขึ้นบ่อยกว่าเดิม แม้จะพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ตาม ร่างกายรู้สึกไม่มีแรง ระบบเผาผลาญทำงานช้าลง ทำให้รู้สึกว่าทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยแล้ว 3. อารมณ์แกว่ง นอนยาก สัญญาณสุดท้ายคือ การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์และการนอนหลับ คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดง่ายขึ้น หรือมีอารมณ์แปรปรวนโดยไม่มีสาเหตุ นอกจากนี้ยังมีปัญหาการนอนหลับ เช่น นอนไม่หลับ หลับไม่สนิท หรือตื่นขึ้นมากลางดึกบ่อยๆ ซึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนเช่นกัน